มีสายมาให้สองอันนะครับ แล้วก็รีโมทด้วย ใบประกันสินค้าก็ใบเสร็จนะครับ ตะปูมาให้สองอัน สวัสดีครับ ผมไรวินครับ นี่คือ Channel Piece of Chef นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมารีวิวอุปกรณ์ใหม่ตัวหนึ่งครับ ที่ผมเพิ่งได้มาใช้สำหรับการทำความสะอาดผักผลไม้นะครับ แล้วก็ช่วยขจัดสารพวกยาฆ่าแมลงต่างๆ นั่นก็คือเครื่องผลิตโอโซนที่ชื่อว่า MG หนึ่งพัน จาก Thailand Juicer ครับอย่างแรกนะครับก็จะเป็นตัวเครื่องผลิตโอโซนนะครับ MG หนึ่งพัน สีขาวนะครับ แล้วก็มีหัวปลั๊ก ก็มีรีโมทสำหรับตั้งเวลาด้วยนะครับ จะมีทั้งหมด สาม ปุ่มนะครับ ปุ่มเพิ่มเวลาบวกลบ แล้วก็เปิดปิด เดี๋ยวผมดึงเลยแล้วกัน ให้ใช้งานได้เลยนะครับ ที่สามนะครับก็จะเป็นตัวสายยางที่ปล่อยตัวโอโซนนะครับ จะมีหัวแบบนี้ คล้ายๆหัวหัวออกซิเจนเลยนะ แล้วก็มีหัวกลมนะครับแบบนี้ ตะปูมาให้นะครับ เอาไว้สำหรับตอกเข้าผนัง ตัวเครื่องเนี่ยสามารถติดกับผนังได้นะครับ มันจะมีที่ใส่ตรงนี้ให้เห็นไหมฮะ ที่ใส่กับผนัง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นยางซิลิโคน เอาไว้ยึดกันกระแทกได้นะครับ คู่มือ วิธีการใช้นะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานว่าผักผลไม้แต่ละชนิดนะครับ จะใช้ประมาณกี่นาทีอะไรยังไงนะครับ ก็จะมีบอกไว้ อีกอันนึงก็จะเป็นตัวใบประกันสินค้านะครับ หนึ่ง ปี หากเสียเนี่ยเราสามารถส่งซ่อมได้นะครับ กับของ Thailand Juicer นะครับ เป็นผู้ผลิตจำหน่าย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานกันครับ ต่อสายเข้ากับรูนะครับหม้อใส่น้ำนะครับ แล้วก็จุ่มลงไปเลย ผมลองใช้รีโมทเปิดสวิตช์ดู ตั้งเวลา สัก สามสิบ นาทีแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมจะใช้แครอทเป็นตัวทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็เอาไปล้างน้ำก่อนหนึ่งรอบ โดยที่เราทำความสะอาดพวกดินพวกอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ แล้วก็แช่ไปเลย วิธีการก็ง่ายมากเลยนะครับ เสียบปลั๊กเสร็จแล้วก็เสียบสายจะเป็นหัวแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นหัวกลมก็ได้ แช่ลงไปเลยแบบนี้ แล้วก็ตั้งเวลานะครับ สำหรับผักที่เป็นใบสีเขียวใบอ่อน เอ่อเป็นใบสลัดผักสลัดต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหัวแข็งเป็นเปลือกเอ่อผลไม้ที่เป็นเนื้อแข็งนะครับ เราสามารถแช่ไว้ยิ่งนานยิ่งดีนะครับ ก็จะสักประมาณสัก สามสิบถึงหกสิบ นาทีได้เลยนะครับ จะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ขจัดพวกสารเคมี สปอร์ต่างๆ เชื้อราเชื้อไวรัสต่างๆนะครับที่มากับการปลูกพืชปลูกผักเนี่ยก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับเรามาดูรายละเอียดของเครื่องผลิตโอโซนนะครับรุ่น MG หนึ่งพัน กันครับว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างเริ่มต้นด้วยตัวเครื่องนะครับดีไซน์ออกมาค่อนข้างมีความทันสมัย modern นะครับใช้พลาสติกเกรด เอ บี เอส ในการผลิตนะครับเป็นสีขาวออกมาสวยงามนะครับแล้วก็หน่วยพลังงานที่ใช้นะครับอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ ปริมาณที่ผลิตโอโซนนะครับต่อ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพัน มิลลิกรัมเลยทีเดียวนะครับ หลักการทำงานของเครื่องผลิตโอโซนก็คือว่าเครื่องโอโซนตัวนี้นะครับจะเข้าไปผลิตก๊าซโอโซนขึ้นมาทำให้เกิดปฏิกิริยากับออกซิเจนในน้ำหรือว่าในอากาศนะครับหลังจากนั้นเนี่ยปฏิกิริยาตรงนี้นะครับก็ทำให้เราสามารถฆ่าเชื้อฆ่าแบคทีเรียพวกสารเคมีสารพิษเชื้อราเชื้อไวรัสต่างๆนะครับรวมถึงยาฆ่าแมลงหรือว่าสารปนเปื้อนที่มาจากการทำเกษตรกรรมด้วยนะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็มุมมองของผมนะครับเอ่อไปศึกษางานวิจัยหลายตัวนะครับว่าเจ้าเครื่องโอโซนตัวนี้เนี่ยมันใช้ได้ผลจริงไหมนะครับก็ไปเจองานวิจัยหลายอันเลยครับงานวิจัยบางตัวนะครับก็บอกว่าเราสามารถกำจัดสารพิษยาฆ่าแมลงเนี่ยได้มากถึง เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ก็จะมีงานวิจัยบางตัวครับเขาก็บอกมาว่าเอ่อไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเลยนะครับผมก็ไปศึกษางานวิจัยต่างประเทศมาหลายตัวเหมือนกันนะครับพวกมหาลัยดังๆแล้วก็รวมถึงองค์กรอนามัยของสาธารณสุขต่างๆของต่างประเทศเนี่ยเขาก็รายงานผลมาว่ากำจัดยาฆ่าแมลงสารพิษต่างๆเนี่ยได้มากถึง เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับปัจจัยในการใช้เครื่องโอโซนตัวนี้นะครับแล้วก็รวมถึงประสบการณ์ที่ผมเห็นคุณหมอต่างๆเขาก็ใช้กันนะครับผมก็เลยมองว่าเจ้าเครื่องโอโซนตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมก็เลยตัดสินใจรับเครื่องโอโซนตัวนี้เนี่ยเข้ามาไว้ในบ้านด้วยแล้วก็เอามารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับในฐานะที่ผมเป็นผู้ใช้งานคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่ทานผักผลไม้แบบเพื่อนๆเหมือนกันเนี่ยนอกจากวิธีการล้างผักเพื่อขจัดสารพิษยาฆ่าแมลงต่างๆด้วยการผ่านน้ำโดยใช้น้ำเกลือหรือว่าใช้น้ำน้ำส้มสายชูหรือว่าจะเป็นเบกกิ้งโซดาก็แล้วแต่นะครับโดยส่วนตัวของผมนะครับผมก็มองว่าถ้าเรามีเครื่องผลิตโอโซนตัวนี้เนี่ยมาเป็นตัวช่วยเสริมในการที่จะล้างผักผลไม้ของเรานะครับมันก็จะทำให้อุ่นใจแล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นกับการทานผักผลไม้นะครับดังนั้นนะครับตรงนี้เพื่อนๆก็เอาไปลองพิจารณาดูนะครับว่าจะรับเครื่องโอโซนนี้เอาไว้ใช้ในการล้างผักผลไม้หรือเปล่านะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าเครื่องโอโซน MG หนึ่งพัน ตัวนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับและสำหรับใครที่ซื้อ สอง เครื่องขึ้นไปนะครับก็จะมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับและสิทธิพิเศษนะครับสำหรับใครที่แจ้งกับผู้ขายนะครับว่าติดต่อมาจากช่องของ A Piece of Chef นะครับจะมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่สงสัยตรงไหนนะครับอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะคอยไล่อ่านแล้วก็คอยตอบให้กับเพื่อนๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเจอกันในคลิปถัดไปว่าผมจะเอาอะไรมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันสวัสดีครับ